เดี๋ยววันนี้จะมาจะมาบอกวิธีการใช้ฟีเจอร์ของ Google ว่าฟีเจอร์นี้ใช้แบบไหน อ่า มาดูกันนะฟีเจอร์ของ Google เห็นไหมฮะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเอ่อของแบบรุ่นใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตใหม่ เนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้ฟีเจอร์ตัวนี้ฮะ ตัวเนี้ย มาดูว่ามันใช้ยังไงตัวนี้ อ่าลองกดเข้าไปดู อ่า ตัวนี้ อ่า มันใช้ยังไง อ่า สมมติว่า เดี๋ยว อ่ะ หยิบ เนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้คืออะไร ยาดมอะไรไม่รู้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองถ่ายดูว่ามันใช้ยังไง อืม ปึ๊บ อ่า ถ่ายแล้วนะ เสร็จปุ๊บ มันกำลัง กำลังค้นหาผลลัพธ์อยู่ อืม รอสักครู่ อ้าว ผิดพลาดเฉยเลย เอาใหม่ ลองใหม่ <laughs> อ่า ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เห็นนะ เป็นไง ประโยชน์มัน นี่เห็นนะ มันก็จะบอก อ่า อย่างสมมติว่า อ่า ถ้าเราอยากรู้ว่าต้นไม้ต้นเนี้ย มันคือพันธุ์อะไร เราก็ ก็ใช้ตัวเนี้ยถ่าย ถ่ายกับต้นไม้หรือว่าพันธุ์ พันธุ์ไม้ต่างๆ หรือว่าเป็นดอกไม้ อยากรู้ว่าดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกอะไร เราก็กดถ่าย คือมันก็จะบอกรายละเอียดหรือว่าข้อมูล ข้อมูลมาเลยว่า ดอกไม้นี้พันธุ์อะไร หรือว่าถ่ายสุนัขก็ได้ ว่าสุนัขตัวเนี้ยพันธุ์อะไร มันก็จะบอกข้อมูลขึ้นมาเลย อ่า สมมติว่าเราไปเจอรถยนต์หรือรถปิกอัพ รถมอเตอร์ไซค์ อ่า เราก็สามารถถ่ายได้ มันก็จะขึ้น ขึ้นโชว์เลยว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไร ผลิตจากประเทศอะไร อย่างเงี้ย เป็นต้น อ่า หรือว่าจะถ่ายนาฬิกา ก็ได้ มันก็จะบอกว่านาฬิการุ่นนี้ อ่า ผลิตจากประเทศอะไร ผลิตพศอะไร แบบนี้เป็นต้น ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับ ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์หลายคนก็ไม่ทราบว่ามันใช้ประโยชน์ยังไง ลองเอาไปทำดูกันนะครับ ขอบคุณครับ